ครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPad ครับ ตัวนี้มีตัวอัปเดตซอฟต์แวร์ Developer Beta นะครับ มาให้อัปเดตสำหรับ iPadOS 17 นะครับสำหรับใครที่ อยากทดลองก็ลองไปทดลองสมัครใช้งาน Developer ได้นะครับ ซึ่งเราทดลองไปในตัวเครื่อง อีกตัวหนึ่งก็คือ iPad Gen 9 นะครับ ส่วน iPad mini 6ด้านขวาตัวนี้ ยังเป็นตัว iPadOS 16 Public Beta นะครับ ตัวนี้เรา ทำการอัปเดต เป็น iPadOS 17 Developer Beta เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน ในส่วนของ นักพัฒนาที่เป็นเวอร์ชันในส่วนของการทดลองใช้งาน นะครับ เพื่อเป็นการรับรายงาน ในส่วนของ การช่วย ให้ซอฟต์แวร์ของ Apple มีประสิทธิภาพนะครับ เราไม่ได้ เป็น Developer ในส่วนของการ พัฒนาแอป เป็นแค่โปรไฟล์ในส่วนของการทดลองใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไป สมัครได้ในส่วนของ developer.apple.com นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูในส่วนของหน้าตาที่เปลี่ยนไป ในส่วนของหน้า Setting หรือว่าตั้งค่านะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า ไอคอนบางไอคอนแล้วก็ข้อความ เมนูด้านซ้าย ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไป บางตัวนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าตัว iPadOS 16 เป็น หน้าจอ Home แล้วก็ Multitask นะครับ แต่ว่าของ iPadOS 17 แบ่งในส่วนของหน้าจอ Home แล้วก็ตัว Multitask ครับ แยกออกจากกันนะครับ ตัวนี้ขวามือ iPadOS 16 นะครับ นี่ครับตัวหน้าจอ Home และ Multitask แต่ว่า ตัว iPadOS 17 ตัวนี้หน้าจอ Home เป็นลักษณะของเหมือน iPadOS 16 นะครับ แต่ว่ามีงานแยกในส่วนของงาน Multitask แล้วก็คำสั่งนิ้ว นะครับ ขึ้นมาหน้านี้สำหรับ iPadOS 16 ไม่มีนะครับ นะครับ คือจุด ที่แตกต่างออกไปนะครับ ตัวไอคอนต่างๆก็มีการเปลี่ยน เขาเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ปรับแต่งให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจก็ลอง ติดตามในช่องของเราดูเดี๋ยวเราจะมาแนะนำจุดที่มีความแตกต่างเพื่อบางคนอยากจะดูก่อนที่จะติดตั้งเวอร์ชัน Public หรือว่าต่อไปในอนาคตครับ